อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับก็มาอยู่กับ trick นะครับที่พี่พอจะรู้นะครับ ส่วนใครที่รู้มากกว่าที่พี่รู้นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ในความเกรียนนะครับ ก็ นั่งพยายามนึกนะครับว่ามีอะไรบ้างก็รวบรวมมาได้แค่นี้นะครับถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวทำคลิปให้อีกนะครับ เราก็เข้าไปดู trick แต่ละอันนะครับที่พี่ทำให้ดูนะครับก็มีอยู่หลาย trick เหมือนกันครับเข้าไปดู trick ที่หนึ่งนะครับ trick ที่หนึ่งคือจอห์นสันนะครับเมื่อป้อมของศัตรูนะครับเหลือน้อยๆแบบเนี้ยจอห์นสันเนี่ย skill หนึ่งเขาสามารถทำลายป้อมได้ครับซึ่งก็มีฮีโร่อีกหลายตัวนะครับที่ใช้ skill หนึ่งในการโจมตีป้อมได้นะครับ อย่างเช่นจอห์นสันเนี่ยครับเวลาป้อมศัตรูเหลือเลือดน้อยๆอย่างนี้ครับให้เราขับรถไปเลยครับโอ้โหสตาร์ทไม่ได้มองอะไรเลย ไปเลยครับเนี่ยแล้วก็ขับขึ้นไปใช่ไหมเราเราก็หม่งป้อมเลยครับ จึ๊บ นี่เราไม่ได้หม่งป้อมนะเราเลยแล้วเราวิ่งเข้าไปตีดื้อๆได้เลยครับ นี่ครับในกรณีที่ป้อมเหลือเลือดน้อยนะแล้วสมมุติเราได้ป้อมบนไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็มีป้อมกลางอีกแต่ว่าก็ต้องมีสั่นไหวไว้นะครับเพราะว่าจังหวะอาจจะเสี่ยงตีนได้นะครับคือเราเข้าไปตีเนี่ยเราก็ต้องหาทางหนีไว้ด้วยนะครับ โอ้ไลลานี่เข้ามาไหมไป เนี่ยครับในกรณีนี้เราก็ จะขับไปอย่างนี้ครับ ขับเข้าไปเลยครับไปดื้อๆเลยครับแล้วก็ชนป้อมนะครับเล็งให้ดีครับแล้วก็ตีครับแล้วก็หนีออกมา คือพอเราหนีออกมาเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเลือดเราเหลือเยอะเราจะเดินเข้าไปตีอีกรอบก็ได้ครับ เนี่ยแตกแล้ว ซึ่งไม่ต้องมีคีปนะครับสำหรับจอห์นสัน อันนี้เราวาร์ปกลับก่อนนะครับเพราะว่าเราใกล้ตายแล้วก็ เลือดเราเหลือน้อยแล้วแล้วป้อมก็โดนดันด้านล่างนะครับทีนี้ ก็ป้อมอีกฝั่งหนึ่งเห็นป่ะ เนี่ยคีปมันดันไปแล้วไม่ถึงครับ เหลือเลือดอีกนิดนึงจะตายครับเราก็สตาร์ทรถเลยครับตั้งหลักไปครับ นี่ครับ แล้วก็ขับมาชนอย่างนี้เลยครับแล้วก็ตีครับ เนี่ยเราก็ได้ป้อมนะครับนี่ก็คือเป็น trick ของจอห์นสันนะครับเวลาเอาไปหลอยป้อมหรือที่แบบมันเหลือนิดเดียวครับขับแหกโค้งไปชนตีแล้วก็หนีเอาครับมีสั่นไหวแล้วก็กระโดดออกจากป้อมตีเสร็จแล้วก็กระโดดออกก็ได้ครับแต่จริงตีแล้วถ้าเกิดป้อมแตกเราไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ คือเราก็วิ่งหนีตามสภาพของเรานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ฮีโร่ตัวอื่นนะครับที่สามารถตีป้อมได้นะครับ อ่ะเราก็มาดูกับฮีโร่ตัวที่สองนะครับที่สามารถใช้ skill โจมตีป้อมได้นะครับก็เป็นเจ๊คนนี้เลยครับเจ๊ฮิวดานะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเจ๊ฮิวดาเนี่ย skill หนึ่งสามารถโจมตีป้อมได้ครับ เดี๋ยวเรากดให้ดูกันนะครับ นี่เราเคลียร์ creep ก่อนนี่ครับ ขึ้นสองร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแต่ถ้าเราตีธรรมดาแค่ห้าสิบแปดเห็นป่ะ เดี๋ยวเรากดให้ดูกันอีกรอบนึงครับน่าจะทันนะครับนี่ ใช้ skill หนึ่งโจมตีป้อมได้นะครับสำหรับเจฮิวดานะครับ ใครที่แบบว่าจะรีบไถป้อมนะครับแล้วเล่นเจเขาก็กด skill หนึ่งแล้วก็หวดป้อมรัวๆเลยนะครับอย่าไปยั้งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราทำให้ดูนี่ครับ นี่สองร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตีธรรมดาห้าสิบกว่าแต่ skill สองใช้ไม่ได้เห็นป่ะกดไม่ติดนะครับ ก็จะช่วยในการไถป้อมนะครับเนี่ย หวดแป๊บเดียวเองครับป้อมนี่ เจอกระโดด หวดทีสองร้อยหกสิบกว่า ตีเข้าไป นี่เรามาทำให้ดูเฉยๆนะครับว่า skill ตัวไหนนะครับสามารถโจมตีใส่ป้อมได้นะครับ นี่ครับ เจฮิวดานะครับเป็นตัวที่สองที่ใช้ skill อ่าใส่ป้อมได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ แฟว ก็เรามาดูกับฮีโร่ตัวที่สามเลยนะครับที่สามารถใช้ skill ใส่ป้อมได้ครับก็คือคาริน่าครับนี่ครับ skill หนึ่งโจมตีป้อมได้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ ถ้าเกิดเราฟัน
Aside evil,
ธรรมดามันก็ไม่แรงนะ
there is justice.
เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปฟันดื้อๆให้ดูครับว่าจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองเท่าเดิมหรือเปล่าครับอ้อมอ้อมหลบ creep ครับนี่ครับแล้วก็เข้าไปฟัน
There are wonderful things in this world
จึ๊กนะ ครับเหลือเจ็ดสิบเอ็ด
worthy of our protection.
ก็เบาลงนะครับ ต่างจากจอห์นสันที่จอห์นสันทำไมมันทุบแรงจัง สังเกตได้เลยครับว่าเบาลงนะครับ
Aside evil, there is justice.
แต่ว่าก็เป็น skill ที่สามารถโจมตีป้อมได้ครับทำให้ตีป้อมแรงขึ้นเห็นป่ะปกติเราตีแค่ห้าสิบแปดนะครับเมื่อคาริน่าเนี่ยกด skill หนึ่งนะครับแล้วก็ตีป้อมไปเนี่ยบวกเพิ่มอีกนะครับจากพลังโจมตีเวทหนึ่งร้อยห้าสิบแปดซึ่งก็จะทำให้เราตีป้อมไวขึ้นนะครับ
Aside evil,
นี่ครับ
there is justice.
ลาโลก bye แล้วก็ไปดูกันต่อตัวที่สี่เลยนะครับว่า เป็นตัวอะไร
Is this how you want to get shot?
อ่ะเรามาดูกับฮีโร่ตัวที่สี่เลยครับลุงเบนครับ trick ของลุงเบนคือเนี่ยครับเวลาลุงเบนตีแล้วมันจะแจ๊ะนะครับถ้าตีใส่ creep เนี่ยป้อมจะโดนด้วยครับเห็นเปล่าป้อมโดน damage ยี่สิบเก้านะครับจากการที่ลุงเบนตีนะครับ ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติพิเศษของเขาเหมือนกันนะครับเนี่ยตีจากตรงนี้แต่ป้อมโดนครับแชะ <laughs> ต้องหาเหลี่ยมดีๆนะครับในการ เป็นทักษะติดตัวด้วยนะครับไม่ใช่ skill นะครับซึ่งเบนเนี่ย skill ที่สี่นะครับ อ่า skill อาเลเวลสี่เนี่ยไม่ใช่ skill ที่สี่ อ่ะเรามาดูที่ตัวที่สี่นะครับคือลุงเบนนะครับลุงเบนเนี่ยทักษะติดตัวของแกเนี่ยคือการตีและแชะไปข้างหน้านะครับหรือเบนสายแจ๊ะนั่นแหละ เอาใหม่ เรามาดูกับตัวที่สี่นะครับก็คือลุงเบนนะครับลุงเบนสายแจ๊ะของเรานะครับก็คือทักษะติดตัวของเบนเนี่ยการตีแจ๊ะไปข้างหน้าใช่ไหมซึ่งเวลาตีเนี่ย ถ้าเกิดเราตีในแนวเส้นตรงเนี่ยมันจะโดนป้อมด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเรากดให้ดู เดี๋ยวเรากดให้ดูแชะนะครับเห็นว่าป้อมโดน damage หกสิบแปดนะครับจากการตีนะครับ นี่เราก็ชาร์จเดี๋ยวดาบขึ้นก่อนเนี่ยดาบขึ้นเราก็ตีเข้าไปใหม่ครับแชะนะครับโดนป้อมด้วยครับเห็นว่ายิ่ง damage เราแรงเท่าไหร่นะครับป้อมที่อยู่ด้านหลังก็จะโดนแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ เบนยังมี skill อีก skill หนึ่งนะครับที่แชะใส่ป้อมได้นะครับ อันนี้เราตีปกติเห็นป่ะหกสิบเก้า หกสิบเก้า หกสิบเก้าเดี๋ยวมันจะมีติดแชะนะครับ นี่ครับแชะโดนป้อมด้วยครับสามสิบสี่เห็นป่ะ มีเจนก่อนครับ แล้วก็ ulti ของเบนนะครับสามารถทำลายป้อมได้ครับแล้วก็รุนแรงมากด้วยครับนี่ครับ ดูครับปล่อยระเบิดใส่ป้อมรัวๆเลยครับ ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการโจมตีป้อมนะครับ เท่าที่พี่รู้นะแต่ว่าถ้ามีตัวอื่นก็ เม้นใต้คลิปมาได้เลยครับ นี่ครับแจ๊ะลงไปก็โดนป้อมด้วยนะครับ นี่ครับตีธรรมดาเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่เดี๋ยวมันจะมีติดแชะนะครับมันก็จะแรงขึ้น โอแชะกับป้อมไม่ได้ต้องแชะกับ creep นะ ปล่อยใส่ไปครับนี่ครับแม้แต่ไม่มี creep เนี่ยเบนก็สามารถแชะใส่ป้อมได้แชะ แต่ว่า damage เท่าเดิมนะต่างจากเนี่ยอย่างเงี้ย แชะเห็นป่ะ <laughs> ป้อมแตกเลยครับถึงกับป้อมถึงกับลาโลกครับ ยิ่งมี creep อยู่ในป้อมเนี่ยแล้วตีแชะเข้าไปในป้อมก็แตกเหมือนกันก็โอเคครับจบกับตัวที่สี่นะครับสำหรับเบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู trick ต่อไปครับก็อีกหนึ่ง trick นะครับ ก็เป็น trick นะครับของน้ำยาพลังงานนะครับ patch นี้มีน้ำยาเพิ่มขึ้นมาสามขวดนะครับเมื่อ item เราเต็มเนี่ยเราไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับเราก็ซื้อน้ำยานะครับซื้อน้ำยาตัวนี้ได้นะครับ ซื้อน้ำยาตัวนี้ได้ซึ่งน้ำยาแต่ละขวดก็มีความสามารถแตกต่างกันนะครับอย่างอันตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาพลังงานนะครับเขาเขียนว่าเมื่อซื้อจะถูกใช้อัตโนมัติ จะให้พลังโจมตีกายภาพสามสิบแต้มนะครับดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาสองนาทีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวิในเวลาเดียวกันสามารถใช้น้ำยาได้เพียงชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เรามาลองกดซื้อกันดูครับว่าเมื่อกดซื้อเนี่ย มันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าครับเอฟเฟกต์ที่ตัวนะครับกดซื้อเลย นี่ครับ อิเชียมีออร่าของ
Aside there is justice.
มีออร่าของเลือดนะครับแดงฉานเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นอันอื่นครับ ขายขายก่อนขายขายเทมก่อน ขายครับขายครับขายครับ เรามาลองซื้อของอันนี้นะครับ น้ำยาเวทมนต์นะครับเขาเขียนว่าเมื่อซื้อจะถูกใช้อัตโนมัติ จะให้พลังโจมตีเวทสามสิบแต้มนะครับเวลา cooldown ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลสองนาทีเหมือนกันใช้ได้ขวดเดียวกดซื้อ นี่นะดูดิลด cooldown ห้าบวกเวทสามสิบ นี่ครับออร่าเป็นสีฟ้าครับเราจะได้รู้ด้วยครับเวลาศัตรูกดใช้มาเนี่ยเราเห็นออร่าแบบเนี้ยโอ้แม่งกด buff มาวิ่งหนีก่อนอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับแล้วก็มาดูขวดสุดท้ายนะครับ
There are wonderful things in this world
เป็น น้ำยาป้องกันนะครับเป็น น้ำยาหินนะครับ
worthy of our protection.
เมื่อซื้อนะครับจะถูกใช้อัตโนมัติจะเพิ่มขีดจำกัด เอช พี ห้าร้อยแต้มนะครับบล็อกการโจมตีสิบห้านะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีว่าบล็อกการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่น่าสนนะ อ่ะเราลองกดซื้อเลยครับ ซื้อแล้วนะครับนี่ครับก็จะเป็นออร่าแบบนี้ครับ นึกว่าไฟไหม้หัวคาริน่า ก็โอเคนะครับน่าจะจบกับเรื่องน้ำยาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู trick ต่อไปครับ
Aside there is justice.
เรามาดูอีกหนึ่งอันที่ผู้คนสนใจแน่เลยครับกรอบนะครับซึ่งตอนนี้ patch ใหม่มีกรอบเพิ่มขึ้นมานะครับมีมงกุฎกษัตริย์นะครับรางวัล top team อันดับที่หนึ่ง แล้วก็ คทาแห่งขยุกอันนี้พี่ก็ยังไม่รู้นะครับเขาเขียนว่ารางวัล top อันดับที่สองคือไม่รู้ว่าเป็นรางวัล top ของอะไรนะครับ top ของการแข่งขันหรือ top อันดับหนึ่งของอ่าของ rank หรือของอะไรก็ไม่รู้ครับอันนี้ถ้าเกิดมีใครมีความรู้เนี่ย อ่าใต้คลิปมาเลยครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยเพราะว่าพี่ก็อยากรู้เหมือนกันแต่ว่ามันมีกรอบด้านล่างขึ้นมาครับนี่ครับมี top อันดับสามนะครับแล้วก็อันนี้เพิ่มขึ้นมาครับ กรอบอวตารแฟนคลับทั่วไปครับได้รับเมื่อส่งรถใน live stream นะครับ แล้วก็อันนี้ครับกรอบอวตารแฟนพันธุ์แท้นะครับได้รับเมื่อส่งเรือยอชต์ใน live stream นะครับแล้วก็กรอบอวตารสุดสวยแฟนคลับได้รับเมื่อส่งเครื่องบินใน live stream นะครับส่งยังไงครับสมมุติว่าเราเข้าไปดูไลฟ์สดนะครับ เนี่ยเราเห็นเนี่ยใครก็ได้คนหนึ่งครับเรากดเข้าไปดู live stream เขาครับ แล้วเรากดส่งของให้เขาครับนี่เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูก่อน รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตอนนี้เรากดเข้าไปดูคนที่เขา live stream เหมือนพี่ live stream ก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ สามารถกดเข้ามาดูความย่อยยับของพี่ได้นะครับซึ่งพี่ก็ live stream อยู่ตลอดนะพี่ไม่ค่อยได้ปิดหรอก พี่ก็เปิดไปงั้นเพราะว่าพี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับอย่างที่พี่บอกครับพี่ทำคลิปถ้าคลิปไหนสนุกพี่ก็ลงแล้วพี่ก็ไม่ได้อัดคลิปตลอดเวลานะครับ อย่างคลิปล่าสุดมอสครับที่เห็นไปครับ ความชิบหายล้วนๆครับเนี่ยครับสมมติว่าสมมุติว่าเราอยากได้กรอบนะครับเราก็กดเข้ามาตรงนี้ครับแล้วกดที่ของขวัญเนี่ยถ้าเกิดเราส่งให้เขาเนี่ยส่งอ่ารถสปอร์ตให้เขาเนี่ยเราก็จะได้กรอบนะครับส่งเรือยอชต์เนี่ยมันก็พันเพชรแต่ว่า คนที่เขาได้ไปเนี่ยเขาจะได้เพชร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าได้เพชรแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราส่งนะครับสมมุติว่า สมมุติว่าอย่างเมื่อหลายวันก่อนนะครับ มีคนเนี่ยส่งรถมาให้พี่นะครับพี่ก็จะได้เป็นเหรียญนะครับสองร้อยห้าสิบเหรียญแล้วพี่จะไปแลกเป็นเพชรได้แค่ห้าสิบเพชรเท่านั้นนะครับ ก็จะโดนตัดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ถ้าน้องๆอยากได้กรอบค่อยส่งนะครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาดูพี่ live stream สดไอส่งแหวนเพชรหกเพชรหรือส่งดอกไม้เนี่ย ไม่ต้องส่งหรอกครับเสียดายเพชรนะครับ เออเสียดายเพชรอันนี้พี่ไม่ได้อะไรหรอกครับพี่เสียดายเพชรเพราะว่าถ้าสมมติน้องส่งหกเพชรเนี่ยพี่ได้จริงๆแค่เพชรเดียวเองเออพี่ได้จริงๆแค่เพชรเดียวเองนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ยากอยากใครที่ยากนะครับใครที่อยากได้กรอบนะครับแล้วไม่รู้จะส่งไม่ไม่รู้จะส่งรถไปให้ใครส่งมาให้พี่ก็ได้นะครับเข็นมาจอดหน้าบ้านพี่ได้เลยหน้าบ้านพี่นี่มีลานกว้างสามร้อยกว่าไร่นะครับ <laughs> จอดรถสปอร์ตได้หลายคันนะครับเดี๋ยวพี่ขุดคลองให้เรือยอชต์เข้ามาแล้วทำสนามบินให้ด้วยนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากได้กรอบนะครับก็ประมาณนี้ครับ อ่ะเรามาดูอีกหนึ่ง trick นะครับสำหรับอ่า skill ปะทะตามล่านะครับเมื่อใช้ร่วมกับมีดฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปให้ดูครับนี่พี่เลือกเป็นคาริน่าซึ่งคาริน่าเนี่ยเป็นตัวที่โจมตีเต่าได้แรงอยู่แล้วครับเพราะว่าการโจมตีครบสามครั้งเนี่ยจะตัดเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ก็ก่อน อื่นเลยนะ ครับสำหรับ
Smash them!
trick มีดฟาร์มนะครับเราก็ต้องออกอันนี้ ก่อนนะครับ
All troops deployed!
ส่วนนาตาเลียเนี่ยพี่เลือกเป็นอันนี้นะปกติที่เล่นแต่จริงๆแล้วอันไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ trick นะครับสามอันใช้ได้หมดครับ ตามล่านะครับเมื่อมีดฟาร์มเลเวลสองเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษขึ้นมานะครับที่เขาเขียนอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายเล็กน้อยแก่เป้าหมาย สาม วินาทีซื้อ Advanced Jungle อื่นจะไม่ส่งผลเอฟเฟกต์หายไป นี่ครับเดี๋ยวเรา ทำให้ดูนะครับ
Aside evil, there is justice.
ปกติเนี่ยพอเราใช้ตามล่าแล้วเราซื้อมีดฟาร์มเนี่ยก็จะกดผลกำแรงขึ้นนะครับ อย่างเมื่อกี้จากเจ็ดจากปกติเนี่ยจะอยู่ที่หกร้อยนะครับพอใช้ ร่วมกับ
Nothing can stop us.
มีดฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้เราก็จะรีบฆ่า creep ฟาร์มเงินให้ได้ห้าร้อยก่อนนะครับ
Aside evil,
นี่เราได้มาสี่ร้อยแล้ว
there is justice.
เดี๋ยวเราจะได้เห็นอา trick ของมีดฟาร์มนะครับ ก็ต้องใช้เวลาสองนาทีนะครับเต่าเนี่ยจะเกิดตอนสองนาที เราก็ ฆ่า creep ตัวนี้
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
รอก่อนครับ อ่ะทีนี้เราได้ห้าร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเราจะรอเต่าเกิดกันเลย เราจะได้เห็น trick มีดฟาร์มกันครับตอนนี้มีดฟาร์มเลเวลสองขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งเราจะยังไม่ซื้อนะครับ
Aside evil, there is justice.
เราจะยังไม่ซื้อ เราจะรอสองนาทีครับอีกยี่สิบวิครับ เราจะทำ trick มีดฟาร์มให้ดูครับ มีดฟาร์มกับ คาริน่า
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
ครับ จริงๆใช้ได้กับทุกตัวไม่จำเป็นต้องเป็นคาริน่านะครับเพราะว่ามันคือการ up level ของมีดฟาร์มนะครับแต่ว่าถ้าคาริน่าอย่างที่บอกครับมันจะฆ่าเต่าได้ไวมากครับ นี่ครับห้าสิบเก้านะครับเต่าเกิดแล้วครับเมื่อเต่าเกิดปุ๊บเนี่ย
Can stop us.
มีดฟาร์มเรายังไม่ได้อัพ ตามล่า เรามาแล้วนะนี่ cooldown ตามล่ามานะครับเราก็จะกดตามล่าใส่เต่าหนึ่งทีครับ ตึมเต่าจะโดน damage ไปแปดร้อยหกสิบสี่ครับ เราก็กดอัพมีดฟาร์มครับเป็นเลเวลสองครับเห็นป่ะตามล่า cooldown เราถูกล้างนะครับเราสามารถกดได้อีกทีครับนี่ครับ อีกเก้าร้อยครับ
Aside evil, there is justice.
นี่ครับแล้วเราก็ตีเต่าครับ ซึ่งคาริน่าเนี่ยอย่างที่เห็นครับไวมากครับ จริงๆเรายืนแท้งมานานแล้วด้วยเนี่ยจะรอดป่ะยังไม่รู้เลย
Nothing can stop us.
นี่เป็นไงเห็นป่ะครับ เลเวลสี่ก็ฆ่าเต่าได้นะครับสำหรับคาริน่าแล้วมีดฟาร์มนะครับคุณสมบัติของเขาก็คือ กดใส่ฮีโร่ได้ครับ ตอนนี้เราก็ warp กลับไปก่อน เพราะว่าเลือดเราเหลือน้อย
Aside evil, there is justice.
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอีกตัวหนึ่งมานะครับ มาตรงกลางนะครับเพื่อมาให้เห็นนะครับ อ่ะวิ่งมาตรงเต่าเลยก็ได้ครับ จะได้โล่งๆครับเพราะว่าเต่าตายไปแล้ว อ่ะเรายังเดินวิ่งหัวชนฝาอยู่เลย บังคับสองตัวครับงงนิดนึงครับบังคับตัวที่อยู่ในคอมมาด้วย
There are wonderful things in this world
นี่ครับเรา ก็จะฟันบูโน่ไปเรื่อยนะครับให้เลือดบูโน่เหลือน้อยๆนะครับ
worthy of our protection. Nothing can stop us.
นี่ครับพอเลือดเหลือน้อยๆปุ๊บเนี่ย เราสามารถกดตามล่าเพื่อฆ่าบูโน่ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกดให้ดูเลยตึม เนี่ยจะทำให้บูโน่เนี่ย
Aside evil, there is justice.
ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะแล้วมันก็มี damage ขึ้นนะครับ รอครับรอตามล่ามาใหม่ครับ อันนี้เราจะขายแล้วก็ซื้อใหม่ก็ได้อ่ะ ซื้อมาเพื่อกดเห็นป่ะดูนี่ครับดูจิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ยเด้งสามทีเห็นป่ะต้องเป็นมีดตัวนี้ครับจะเด้งรัวๆครับ มันก็ถามว่าแรงมากไหมมันก็ไม่ได้แรงมากครับอย่างที่เห็นนะครับก็อยู่ราวๆตกประมาณที่สองร้อยครับแต่ว่าบูโน่เนี่ยตอนนี้เลือดเขาเด้งขึ้นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรออีกทีครับกดให้ดูครับว่าใช้มีดฟาร์มฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ ต้องฟันทีนึงก่อนมั้งเนี่
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
ย ไม่ไม่พออีก โอ้ถ้าทีที่สามตายแน่เลยเพราะว่ามันตัดเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวรอให้วงเขียวๆหายไปจากขาก่อน
Beside evil, there is justice.
นี่ครับ เนี่ยกดแล้วกดตามล่าใส่ไปครับหนึ่ง สองเห็นป่ะ สามารถฆ่าฮีโร่ได้ด้วยนะครับมีดฟาร์มเลเวลสองนะครับก็โอเคครับจบไปอีกหนึ่ง trick นะครับ
โหยหาความรักความเมตตา โหยหาความรักความเมตตา
ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ